สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยววุ้นจะมาสาธิตการติดตั้งกระเช้าคาร์ซีทนะคะ พร้อมกับรถเข็นรุ่น C27W4 นะคะ หรือว่ารุ่นโมนาโกนั่นเองค่ะนะคะ ตัวนี้จะมีอะไหล่อะแดปเตอร์นะคะ2ชุดด้วยกันสำหรับตัวที่ใช้ประกอบกระเช้าคาร์ซีทคู่กับรถเข็นนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ นี่เป็นอะแดปเตอร์นะคะสำหรับตัวประกอบค่ะ วางแบบนี้ลงไปได้เลย จะมีฝั่งเรียบนะคะ กับฝั่งที่นูนเอาฝั่งเรียบไว้ด้านในนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะนะคะ ตัวนี้ถ้าวิธีง่าย ๆนะคะ เราเอาติดกับกระเช้าคาร์ซีทก่อนได้เลย ก็คือสามารถสอดลงไปนะคะ ที่ตัวกระเช้าคาร์ซีทแล้วก็ล็อกให้แน่น ทั้งสองข้างนะคะทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลย ก็คือใส่ตัวอะแดปเตอร์ลงไปก่อนนะคะ กดลงไปให้แน่นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หันหน้าเข้าหาเบาะนะคะ ตัวกระเช้าคาร์ซีทนะ วางเสียบลงไปเลยค่ะ วางเสียบลงไปให้แน่นแบบนี้เลย จะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าตัวถาดกิจกรรมจะรองรับในส่วนของตัวกระเช้าคาร์ซีทไว้แบบนี้ด้วย แค่นี้นะคะ แล้วก็กดลงไปให้แน่นให้เขาล็อกนะคะ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะสำหรับการประกอบนะคะ กระเช้าคาร์ซีทคู่กับรถเข็นรุ่น C27W4 โมนาโกนั่นเองค่ะ